สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวแปลงผักของแม่เฒ่าอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาฮอดบ้านนุ่นน้อยมุ่นแถลงครับพี่น้องครับ หลังจากลกผักกาด ผักกระจ้อนออกพี่น้องครับปลูกใหม่อีกแล้วนะครับเด้อ ขยันแห้งครับพี่น้องครับ อันนี้ใส่เวลาเดือนเดียวครับพี่น้องครับ ใส่เวลาเดือนเดียวเก็บขายเก็บขายเก็บขายอีกคือเก่านะครับ พี่น้องเนาะ พี่น้องครับเบิ่งได้อหอมบัวด้วยครับเด้อ หอมบัวนี่ นี่ครับพี่น้องครับโอ้โห เป็นเงินเป็นทองนะครับเด้อนี่เด้อ ห้าบาทได้น้อยเดียวได้พี่น้องครับ เนี่ยสองเงาเนี่ยห้าบาทแล้วพี่น้องครับ ห้าบาทสิบบาทแล้วนะครับ อันนี้เป็นผักกระจอดนะครับพี่น้องเด้อ นี่ผักกระจอนเป็นผักกาดกวางตุ้งครับพี่น้องครับผักกาดดอกเหลืองนะครับเด้อ ปลอดสารครับพี่น้องครับ บ่ได้ฉีดพ่นพวก อายากันมาหลอกแมลงครับพี่น้องครับ เพราะว่าพอเฒ่าเพิ่นกลางมุ้งนะครับ พี่น้องครับกลางมุ้งแบบใส่อิฐกลางเลยครับพี่น้องเด้อ ใส่อิฐเป็นมุ้งเลยพี่น้องครับ เป็นกำแพงเลยครับ อันนี้เป็น ผักชีสปป.ลาวพี่น้องครับ ผักซีลาว ผักซีลาวครับพี่น้องครับ ผักซีสปป.อ่าส่วนทั้งนี้เป็น ไม้มิ้นครับพี่น้องครับไม้มิ้นนะครับเด้อ อันนี้เป็นไม้มิ้นครับพี่น้องครับ เป็นผักสะแยะบ้านเฮาโอ้ย ซ้ำสิกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่อึดบ่อยาก คันปลูกหลายปานนี้บ่าวทัดบ่ปลูกครับพี่น้องครับ มาโลกเอาหอดหม่องมันพุ่นละ นะครับ พี่น้องครับพุ่นนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหลังครับพี่น้องครับไปกันเลย นี่ครับพี่น้องครับในซอกซอยน้อยๆเนี่ยนี่บ่ปล่อยให้ว่างเลยนะครับ ดินนี่เป็นดิน อ่าดินที่ว่า พ่อเฒ่าเป็นเฮ็ดเป็นดินอินทรีย์แบบอ่าหมัก ดินเด้อพี่น้องเด้อ เอาดินมา ผสมกับขี้งัวผสมขี้ไก่ ผสมขี้เลื่อยครับพี่น้องครับ เป็นดินที่เฮ็ดขึ้นมาปลูกผักโดยเฉพาะ นะครับ นี่ด้านหลังบ่าวทัดก็เคยพามาเบิ่งอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ปลูกไม้แล้วนะครับปลูกไม้ปลูกเพิ่ม เป็นผักกาดกวางตุ้งนะครับพี่น้องครับแม่นบ่วุล่ะ แฮงบ่ชำนาญเรื่องผักกาดผักอันนี้อยู่นะครับผักกาดดอกเหลืองนะครับ หนึ่งเสปาลวกกินกับแจ่วนะครับหวานจ้วยๆแมงรักครับพี่น้องครับนี่คือผักอีตูลาวบ้านเฮานะครับเด้อพี่น้องครับ แมงรักก็มีนะครับ ส่วนด้านนี้เป็น ต้นพันธุ์มะละกอนะครับเด้อเบี้ยอ่อนนะครับพี่น้องครับอือหือ สิได้มาลกเอาไปปลูก เอาไปปลูกอยู่สวน นะครับ สวนบ่าวทัดจากนี้ไป จากบ้านนี้ไปบ้านจากแม่บ้านแม่ยายไปบ้านบ่าวทัดครับพี่น้องครับประมาณสิบกิโล นี่ทางด้านหลัง บ่มีหม่องฟิวเลยพี่น้องบ่มีหม่องฟิวนะครับเด้อ บ่มีหม่องฟิวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็น อ่าแปลงไม้ที่เพิ่งเฮ็ดขึ้นมา หมาดๆเลยครับพี่น้องครับแต่ก่อนนี่เป็นคอกไก่ มองงานเป็นบ่อปลาดุกนะครับพี่น้องครับตรงนั้นเป็นบ่อปลาดุกคือกันนะครับเด้อ เฮ็ดแบบ โอ้โห เฮ็ดแบบ ถาวรเลยพี่น้องครับ บ่าวทัดก็อยากเฮ็ดแนวนี้คือกันแต่ว่า บ่มีเวลาปานนั้นดอกพี่น้องครับพูดอะ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับเวลาเราอยากเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุกก็ง่ายนะครับเนาะ ส่วนทางนั้นก็ทำการล้อม เลี้ยงไก่บ้านไก่อูเฮาไว้นะพี่น้องครับ นั่นไก่บ้านเฮาพี่น้องครับต้มกะต้มท้อนว่าซั่นนะพี่น้องครับนี่เป็นบ่อปลาดุกแต่ก่อนบ่าวทัดกะอยู่นี่ล่ะนะครับพี่น้องครับ กะเลี้ยงปลากะเอาปลาดุกมาลงอยู่นี่เป็นพันโตนะครับแต่ก็แน่นเกินไป แต่ว่าตอน ตอนบ่าวทัดเลี้ยงพ่อเฒ่าบ่ทันได้พ่อตาบ่ทันได้ก่ออิฐขึ้นนะครับได้บ่ทันได้ฉาบตัวบนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะสูงกว่าเก่า แล้วก็บ่อมีรอยร้าวนะครับบ่อมีรอยร้าวแล้วนะครับ บ่อนี่ได้ประมาณสิบ กว่าปีแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผักโซนทั้งนั้นนะพี่น้องเด้อเขียวขจีเลยนะครับพี่น้องครับไปกันเลย นี่ผักบุ้งนะพี่น้องครับผักตาหวานนะครับพี่น้องครับบำรุงสายตา นะครับเด้อแต่ก่อน ปลูกไปหลายรุ่นแล้วพี่น้องครับตั้งแต่บ่าวทัดมาไทย อันนี้เป็น อีกรุ่นที่สองที่สามแล้วตั้งแต่บ่าวทัดมาไทยนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ทำการเตรียมเตรียมแปลง เพื่อที่จะปลูกนะครับพี่น้องครับ โอ้โห เห็นห้อยเด็ดขายพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เด็ดยอดขายนะครับเด็ดโคนต้นขาย แต่ขึ้นมาใหม่ก็มีครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็เด็ดไปแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ขึ้นมาใหม่นะครับ เหมาะมากสำหรับหน้าหนาวนะครับพี่น้องครับไป ปลายหนาวต้นฝน คุณละพี่น้องครับปลูกฮอดต้นฝนพุ่นละครับนี่ เป็นรายได้เสริม ก็ก็แก๊กๆสำหรับผู้เฒ่า นะครับ นี่นะครับเด้อ เบิ่งพี่น้องบ่มีหม่องฟิวเลยรอบบ้านพี่น้องครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ พุ่นหมกม่วงเต็มต้นอยู่พุ่นนะพี่น้องครับพุ่น กำลังเป็นหน่วยน้อยๆขึ้นมาจักสิจับให้หรือบ่ปีนี้น่าจะจับอยู่นะครับ เพราะปีที่แล้วก็ได้กินหลายหน่วยอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ น่าจะเป็นมะม่วงเบาใต้หรือเปล่า นะครับ บางทีก็จะเป็นมะม่วงแก้วนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับเป็นอันใดที่ มีความสุขนะครับ ปลูกผัก ปลูก พืชปลูกผักในหัวในสวนเฮาไปกินไว้อยากนะครับเหลือกินเหลืออยากเฮาก็ขาย ซ้ำบักพริกห้าบาทสิบบาทจะไปซื้อเขากินนะครับ ให้เขาได้มาซื้อเฮากินนะครับเด้อพี่น้องครับ สวยงามนะครับเป็นอันใดที่ดีต่อใจนะครับเด้อ ต้นหอมบัวอยู่นี่นะพี่น้องครับ เงินเป็นหมื่นเลยเด้อครับบ่แม่นน้อยๆเด้อครับ เงาละสิบบาทพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ยุคนี้สมัยนี้คนซื้อกินครับพี่น้องครับ คนซื้อกินนะครับ นี่นะครับเด้อส่วนผสมของดินก็จะมี ขี้ไก่มีขี้วัวนะครับ มีขี้เลื่อยนะครับเด้อ แปลงผักว่าแม่น อยู่ภาคเหนือโลดพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นขั้นบันไดเพราะว่า ดินอยู่นี่มันเป็นดินเริ่มเนาะพี่น้องเนาะดินน้ำไหลพามาจังซี่เนาะ พ่อตาก็เลยเฮ็ดแปลงแนวนี้ไว้บ่ให้ดินสไลด์บ่ให้ดินพังนะครับ ก็เป็นอันใดที่ดี นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับเนาะเป็นเกร็ดความรู้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ พี่น้องสามารถนำเอาไปปรับใส่ในหัวในสวนครัวเรือนบ้านเฮาหลังบ้านเฮาข้างบ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะ ให้เกิดประโยชน์นะครับเนาะดีกว่าไปซื้อเขากินนะครับ ปลูกบ่ได้ยากครับพี่น้องครับ ปลูกบ่ได้ยากคือตอนไปซื้อกินนะครับเด้อ พี่น้องครับเพราะว่าเฮาปลูกเองนะครับ สิกินหลายปานใดก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ สามารถเอามาคั่นเป็นส้มผัก ส้มหอมบัวนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใด มักเป็นกะหล่ำก็จะมีกะหล่ำนะครับผักกาดขาวก็จะมีผักกาดลุยสวนผักกาดขาวนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ยายนี่ส่วนมากจะปลูกแต่กวางตุ้งนะครับเด้อปลูกแต่ ผักกาดดอกเหลืองนะครับเนาะผักดอกเหลืองนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเด้อนี่นะครับ มะพร้าว สองปีกว่าๆนะครับ เบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้น่าจะแท่งจันทร์นะครับ สองปีกว่าๆมะพร้าวต้นนี้นะครับอันนี้คือโรงยางครับพี่น้องครับสมัยก่อนนี่เบาทัดกะ เฮ็ดยางพาราแล้วก็รีดยางอยู่นี่แหละนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเป็นเครื่องปั่นยางนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับฝากถึงพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆหลังรั้วหลังสวนนะครับเนาะ รอบรั้วรอบสวนนะครับเนาะมีทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่มีนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเลยครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ